พิสูจน์แล้วครับว่าขนาดมีผลกับผู้หญิงหลายคนอย่างน้อยในทางจิตวิทยาทางการแพทย์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะค้นคว้าให้มันลึกไปยิ่งกว่า
ถ้าให้เลือกได้ ฉันขอเลือกแบบใหญ่ๆก็แล้วกัน <laughs> เต็มไม้เต็มมือดี
เหรอ แต่ว่าฉันชอบแบบเล็กๆนะ แบบมินิมินินะ cute
โอ้ยมันต้องไซส์อย่างนี้ มันเล็กเลิกอะไร ไม่โดนใจเจ้ไม่ปัวไม่ปังเหรอ
ๆก็ฉันชอบแบบนี้นี่มันชินน่ะเธอไม่เข้าใจหรือยังไงล่ะ
โอ้ย นี่ถ้าสมมติว่ามีมาให้เลือกอยู่ตรงหน้า ระหว่างใหญ่กับเล็ก เธอจะเลือกเล็กอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ไหวนะ
แล้ว ไอ้ที่ว่าใหญ่กว่าเนี่ย ใหญ่กว่าเยอะมากมะ
เยอะเลยเนี่ยเต็มไม้เต็มมือ คือมั่นใจไง ไม่หล่นไม่ร่วง ไม่ต้องห่วงจะตกรูตกร่อง หยิบใช้คล่องหาง่ายตลอด ดมเต็มปอดรูงี้อย่างกว้าง ให้มันรู้ซะบ้างว่า Cheraim เขาออกใหม่
ก็น่าสนใจแต่ฉันไม่ค่อยชิน ก็ฉันมันอินกับไออันเท่านี้เล็กแค่นี้แต่หอมเย็นชื่นใจ พกไปไหนก็สะดวกดีออก ไม่อยากจะบอกฉันพกที่หลายอันพกแจกทุกวันที่เพื่อนใหม่เยอะแยะเธอไม่ต้องมาแนะฉันยังไม่เปลี่ยนใจแต่ให้ลองก็ได้ ขอฟรีขอฟรี
ดม Cheraim แล้วทำให้แรปเก่ง <laughs> ซะที่ไหน แต่ถ้าดมแล้วหอมชื่นใจเนี่ย ชัวร์ ลองเลย
ไออันใหม่ที่ใหญ่กว่านี่อันนี้นะครับ อันนี้